วันนี้มารู้จัก PRK กันนะคะ PRK เป็นวิธีหนึ่งในการแก้ไขสายตาด้วยเลเซอร์นะคะ โดย PRK นะคะจะเป็นที่นิยมมากในกลุ่มที่ค่าสายตาสั้นไม่เยอะนะคะ หรือว่าในคนไข้ที่กลัวเรื่องของผิวตาแห้งหรือแสงกระจายกลางคืน หรือในกลุ่มบางคนนะคะที่มีพวกแผลถลอกเล็กๆ หรือว่าแผลเป็นเล็กๆ หรือว่ามีเรื่องของผิวตาที่ไม่เรียบนะคะ กลุ่ม PRK ยังเป็นวิธีที่เหมาะสมและก็ปลอดภัยสำหรับคนไข้ค่ะ ข้อดีของ PRK อีกอันนึงนะคะ การที่เราไม่ต้องแยกผิวกระจกตาเป็นการถลอกผิวนะคะ เหมือนคนไข้มีแผลถลอกเนาะ แล้วเวลาแผลขึ้นมาคลุมปิดนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปสัก สองสาม เดือนมาดูแผลนะคะ เราก็จะไม่เห็นแผลเดิมที่เราเคยถลอกไว้ที่ตาเหมือนกันนะคะ เวลาที่มันมีการสมานโดยธรรมชาตินะคะ เราก็จะไม่ได้เห็นรอยแผลหลังจากที่ทำนะคะ แล้วก็จะปลอดภัยในกลุ่มที่มีกิจกรรมที่ลุยๆอ่ะอย่างเช่นนักกีฬานะคะ พวกนักมวยปล้ำนักมวย บาสบอล วอลเลย์บอล พวกนี้ค่ะ ซึ่งอาจจะมีการกระแทกในใบหน้าได้นะคะ การเล่นกีฬากลุ่มนี้เราก็จะรู้สึกได้มั่นใจมากขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องฝากระจกตามาเคลื่อนได้ขณะที่ทำกิจกรรมนะคะ โดยขั้นตอนนะคะ ในการทำอะค่ะ เราจะมีการหยอดยาชาคนไข้นะคะ เตรียมความพร้อมเหมือนเลสิกเลย แต่ว่าตอนทำอะค่ะจะไวกว่า เนื่องจากว่าเราจะใช้สำลีอ่อนๆนะคะ ในการขัดผิวถลอกผิวนะคะ แล้วก็ใช้เลเซอร์ในการปรับแต่งความโค้งของผิวกระจกตาเพื่อแก้ไขสายตาสั้น สายตาเอียง และสายตายาวของคนไข้นะคะ แล้วก็จะมีการล้างแผล แล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์เพื่อการรักษาแผลถลอกนะคะ ซึ่งคอนแทคเลนส์เนี้ยอาจจะต้องใส่อยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า วันแรกเพื่อรอให้แผลปิดนะคะ โดยขั้นตอนในการทำอะค่ะ ต่อข้างจะใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ วิธีนี้คนไข้จะร่วมมือง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าน่ากลัวหรือว่าเจ็บหรือว่าอะไรตอนทำนะคะ อาจจะมีอาการเคืองตาหลังทำหรือเจ็บหลังจากที่ยาชาหมดฤทธิ์ในช่วงที่กำลังรอให้แผลหายนะคะ หลังจากที่แผลปิดแล้วอะค่ะ คนไข้ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติขึ้นนะคะ อาจจะมีการหยอดยาในช่วงแรกในการดูแลแผล แล้วก็หลบเลี่ยงแสงแดดแสง ยู วี ในช่วงแรกนะคะ หลังจากนั้นคนไข้ก็มองเห็นได้ชัดเป็นปกติ แล้วก็เป็นวิธีที่ใช้เนื้อกระจกตาน้อยมากเลยค่ะ